สวัสดีค่ะพบกับติ๊งเหน่งเองจ้า วันนี้ one day trip ราชบุรี มุมลับหินเขางู ไปไหน สวยมาก ก็พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งวันที่เราจะไปราชบุรีกัน แต่ว่าเราก็จะเช็คอินแบบประมาณสัก สามสี่ จุดนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยแต่ว่าตอนนี้ตื่นเช้ามาก ประมาณ ตื่นเมื่อตอนประมาณหกโมง
ตื่นมาตั้งแต่ หกโมงมาทำหน้าทำตา
ตื่นหกโมงออกแปดโมงตอนนี้ก็หิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ ร้านกินข้าวร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
เอาไหนวะ
หน้านู่น
นี่อย่างงี้เหรอ
ตรงป้ายเขาดิ
รวมทั้งกรณีที่พิโกซิน
เปิดยี่สิบเก้า
เปิดเปล่า อะไรวะ เล่นอะไรกันวะ
มาดูทางฝั่งของลิทัวเนียกันบ้าง
ถึงแล้วจ้า
ตลก
ถึงแล้วจ้า
เซ็งเลย
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกร ว่า มันปิดเขาเปิดวันที่ยี่สิบเก้า ให้ตายสิ้
โอ ย
ทั้งหมดกลัว
หิวข้าวแล้วเนี่ย
เออไปกินเลยดีนะ เออวันนี้วันจันทร์ด้วยนะทุกคน วันจันทร์นะคะ ก็เลยอาจจะเออประมาณนี้แหละนะ
อนาคตด้วยเช่น
มาเที่ยวเราก็ต้องวางแผนนะคะ
ก็เป็นพันธมิตร
ต้องเช็คร้านดีๆ เราหาใหม่แล้ว เดี๋ยวขอตัวลองจิ้มไปดูพิกัดที่เราจะไปแล้วก็ไปดูรอบๆดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปหาร้านกินข้าวใหม่ก่อนนะ เจอกันค่ะ ถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะก็เออมาแวะร้านอาหารอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้แปดแปด แปดแปด ก็ร้านนี้มีทั้งแบบเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น มีเมนูข้าวตามสั่งนะ แล้วก็พวกอะไรนะติ่มซำ
อืม ติ่มซำนิดหน่อย
ใช่ติ่มซำมีพอกระจิบกระจ้อย ก็เดี๋ยวเราขอเวลากินข้าวก่อนนะครับ มาแล้ว นี่ดู อันนี้เราสั่งเซ็ตร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ ก็คือจะมาอย่างเยอะ ใหญ่เริ่มทุนกินสองคนจะหมดไหมเนี่ย
หมดดิ
แล้วพี่ยังสั่งข้าวไปอีกจานด้วยเนาะ เดี๋ยวพี่สั่งอะไรมานะ
กะเพราหมูสามชั้นทอด
เมนูอะไร กะเพราหมูสามชั้นอุ้ยโคตรน่ากินอ่ะ
ไข่ดาว
เดี๋ยวเราจะแอบชิมว่ามันเป็นยังไงอันนี้เซนี้เขาก็จะมากับน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ปะเขาเรียกอะไรหรือช่างใช่แต่ว่าเขาแยกน้ำกับแยกไอ้เครื่อง
ให้เยอะเนี่ย
เดี๋ยวเราลองกินก่อน ชิมแรงไม่นี่
กินหมูเลย
ขออันเล็กๆก็ได้ ตักให้หน่อยดิ สงสารคนใช้ตะเกียบไม่เป็น
อย่าสั่นสิ หมูอร่อยนะ
ไม่อร่อย กินอันนี้ดีกว่า ใช้ส้อมมันน่าจะง่ายกว่าตะเกียบ เป็นลูกหลานคนจีนได้ไงวะเนี่ยกู โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอยู่ที่อุทยานหินเขางูนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีมุมลับที่แบบถ่ายรูปสวยนะเดี๋ยวเราก็จะลองมาดูกัน
ทางลงแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตามหามุมลับที่ว่านี้กันก่อน
ให้ให้ดูให้ดูบรรยากาศ
เขาบอกว่าเส้นทางนี้แล้วมันต้องมันยังไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างจะเป็นทางการ
จางๆเป็นจางๆ
ยังไม่เป็นทางการก็เลยเรามันระวังในการเดินทาง เพราะว่า
แอนแอน
นี่ว่า ตอนนี้มันยังเป็นดินดินอยู่นะ มัน
ข้างทางมีโขดหินนะไม่รู้จะไม่จะลงหรือเปล่า
เออ ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่มุมลับเขาหิน หินเขางู
อ๋อ <laughs> ยังดี
เขาบอกว่าเป็นมุมที่ถ่ายรูปแล้วก็สวย เพราะว่ามันจะติดกับ เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ อะไรอะ
หินภูเขาภูเขาหิน
ผาเหรอ ผาเขาหินเออเออนั่นแหละ
หน้าผาภูเขาเออ อะไรนั่นแหละ
แล้วก็จะมีแบบ
มั่วมา
บ่อน้ำแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้นะ ก็มาถ่ายรูปกันได้ มาเช็คอินที่นี่ได้นะคะ ไปดูบรรยากาศกัน โอเค เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายรูปไอ้จุดมุมลับของหินเขางูเรียบร้อยนะ แค่มันเป็นเหมือนเป็นผาใช่ปะผาหินเออ
เออแต่สวยนะถ่ายรูปสวย
วิวสวยดี มันเหมือนฉาก ภูเขาในหนังจีน ซีรีส์จีนน่ะที่แบบว่าบินข้ามภพข้ามหินข้ามเขา นั่นแหละ ใช่เลย <laughs> อันนี้ก็เราจะไปอีกจุดลับอีกจุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า แต่ว่าเลยลองไปดูดูนะคะ ผู้บุกเบิกจุดนี้ก็ได้ คนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่จุดมุมลับอีกหนึ่งมุม นี่ดูดูข้างหลังเห็นไหมไม่ต้องสืบ ไปไหน <laughs> โดนทิ้ง ตอนนี้เรามาอยู่กันแบบว่าที่กว้างๆเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น อะไรของใครนะ แต่ว่าเฮ้ยลมผ่านดีมากเลย ดีมากโชคดีที่วันนี้ไม่มีแดด อันนี้มันดงดอกรัก
ดอกอะไร
ดอกรัก ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยแต่นี่แดดไม่มีนะยังโชคดีนะ
เออ อันนี้แดดไม่ดีนะเอ้ยแดดไม่มีนะคะ
ฟ้ายังครึ้มอยู่
แต่ว่าเฮ้ยจุด
แดดไม่ดี
จุดถ่ายรูปอันนี้นี่คือไม่รู้นะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีป้ายติดไว้ ก็แบบเออลองขับรถเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปดูได้
ลานกว้าง
เออ มันเป็นลานฟ้างเลยอะลานฟ้างๆแล้วก็แบบมีพุ่มมงพุ่มไม้แล้วก็เห็นแบบหลังเขาอุทยาน
ๆเออ
หินเขางูอะเออ ได้ชัดเจนมากแล้วก็โอ้โหใครมีรถเท่ๆอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกับรถก็ได้
โดนปืนลูกซองยิงออกมานี่ไม่รู้นะ
ไม่น่านะ ถ้ามีเขาน่าจะแบบว่าปักป้ายไว้
เออท่านจะมีกั้นอะไรเงี้ย คงไม่ว่า
ใช่เขาน่าจะอาจจะแบบกำลังจะสร้างอะไรอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่นี้เดี๋ยวเราไปหา
ร้อนแล้วตอนนี้
อะไรกินแบบว่าดับคลายความร้อนสักหน่อย ไปคาเฟ่ดีกว่า ไป แล้วจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านคุหะคาเฟ่นะคะ แต่บอกคำเตือนอย่างหนึ่งนะว่ามาร้านนี้เราอาจจะปวดหลังก็ได้ เพราะว่ามันต้องก้มหัว <laughs> นี่แล้วก็มีมุมนี้นี่ออกมาแบบถ่ายรูปใช่ป่ะด้านหน้าเขาก็จะมีแบบเหมือนจัดมุมไว้ให้ด้วยนี่มุมนี้ มีกระจก ถ่ายรูปกับกระจก คาเฟ่นี้น่ารักดีสวยชอบ มันเป็นสีอุ้ยสีขาวๆแล้วก็แบบตกแต่งแบบแปลกๆดีไม่ค่อยจะจะเห็นสักเท่าไหร่ แล้วก็ใช้พื้นที่ส่วนตัวนะ แต่ราคาเครื่องดื่มเขาก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
ปกติของคาเฟ่
เออปกติของคาเฟ่
อืม
ก็รสชาติเข้มข้นอร่อยดีเข้มๆ สั่งเอสเปรสโซ่กับโกโก้นะคะ อร่อย อันนี้วันธรรมดาคนก็ เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน คนน่าจะเยอะพอสมควร ก็โอเคเดี๋ยวเราไป จุดต่อไป ไปไหน
แกรนด์แคนยอน
แกรนด์แคนยอน
กิ้งก่ามันวิ่งไล่กัน
ราชบุรี แล้วจ้า
ตับเดิน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแกรนด์แคนยอนและไอจุด
ห้ามผู้มี อาชีพพนักงานถ่ายทำสื่อเพื่อโฆษณาและถ่ายทำพรีเวดดิ้ง
เหมืองหิน ก่อนทางเข้าใช่ไหมก็จะมีป้ายประกาศบอกนะคะ ว่าแบบห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต อันนี้ก็คือเมื่อกี้
มันถูกทางหรอ
เราอะสอบถามแล้วโทรสอบถามแล้วไงว่าเออแบบสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าพี่เขาก็บอกว่าก็เข้าไปได้แต่ว่าข้างในตอนนี้เหมือนวันนี้ที่เรามามันจะมีคนเขามาถ่ายงานการถ่ายประชาสัมพันธ์ถ่ายกองหนังอะไรสักอย่างเนี่ยแหละให้เข้าไปถึงตรงจุดนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะลองเข้าไปดูเท่าที่ เข้าไปได้เฉยๆนะคะก็ใครจะมาที่นี่เนาะติดต่อสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าเอ้ยโดนเป็นผู้บุกรุกอะไรหรือเปล่าโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะ
อันนี้ไม่น่ากินคนตรงนี้ไม่น่ากินคนเลย
อ้าว ไปไปแล้ว
นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย โอ้ยดูถนนเลย
ไปไหนคะเนี่ย เออค่ะวันนี้
เฮ้ยเห็นนะเห็นเห็นน้ำแล้ว
นี่คือทริป one day นะคะ แต่ว่า เราทำเหมือนแบบมา
จริงมาก
มาเราจะมาค้างคืนอะไรเงี้ย
มาแบบกลับไม่กลับบ้านใช่ไหมเนี่ยจะกลับพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะออกได้
เออไม่อยากกลับบ้านแล้ว อันนี้ยังไม่ถึงเลยโอ้ยแม่โทรมา ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูผาคอฟฟี่คาเฟ่นะคะ ก็คือคาเฟ่แบบ ชอบมากอะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบต้นป่าสนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีวิวภูเขา มีวิวแม่น้ำลำคลองลำธารอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย แล้วหนูต้องหมุนตามพี่ปะเออเราหมุนต้องหมุนตามเมื่อกี้เราสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ร้านนี้ปิดห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นนะ ห้าโมงเย็น
แต่มันมีร้านนู้น
เออแล้วก็มีครัว
เป็นร้านอาหาร
มีครัวอยู่ด้านบน
ปิดทุ่มหนึ่ง
ใช่ปิดทุ่มหนึ่ง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยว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 สั่งเครื่องดื่มอันนี้แล้วก็ไปนั่งข้างล่างชมวิวก่อนทีก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันนะคะสวยมาก ออกมาจากคาเฟ่ภูผาแหละ ตอนแรกกะว่าเออขากลับอาจจะแบบตอนสุดท้ายเนาะมานั่งกินข้าวชมวิวแต่ว่าคิดตั้งหัวละสองร้อยห้าสิบบาท
นั่งกลางโต๊ะ
เออแค่แบบว่าเออเอาอาหารไปแบบนั่งกินลมชมวิวอะ
นี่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 วิวสวยวิวสวย
คนละสองร้อยห้าสิบบาท
ดูวิว
ก็เดี๋ยวเราไปจุดเช็คอินต่อไปกันนะคะว่าเราจะพากันไปที่ไหนก็คือแบบ
ไม่รู้จะมีที่เช็คอินหรือเปล่า
เลยเลยเข้าไปอีกที่หนึ่งใช่ใช่
ขับไปเรื่อยๆขับเล่นก่อน ขับเล่นดูก่อน
ตอนนี้จริงๆก็คือจุดที่เราจะไปอ่ะมันหมดแล้วรถไปตามทางดูเรื่อยๆก่อน
เพราะว่าฝนจะตก
ว่ามันเป็นจังไหนบ้างแล้วตอนนี้ก็ฟ้ามืดมืดครึ้มๆมาแล้วนะคะฝนจะตกเราก็เลยเอออยู่บนรถดีกว่า
นี่
โอเคไม่เป็นไรเอ้ยกวาง
กวาง
กวาง
กวางไทย
กวาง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 ไม่มีเขา โอเคค่ะก็เดี๋ยวไว้ไปที่ต่อไปนะคะไป นี่ไงกระจก
โอ้ยนี้ไม่
แล้วจะเป็น
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะคะที่นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่คนเขาก็น่าจะแบบว่ามานั่งชิลนะคะ ตอนนี้แบบคนแบบ เริ่มมาเยอะมาก ตอนนี้ช่วงประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วใช่ปะห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าโชคดีที่แดดยังไม่ค่อยเว้ย แดดยังไม่ค่อยมีวันนี้เด แดดยังไม่ค่อยมีนะ แล้วก็แบบลมเย็นมาก เดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะ เป็นจุดสุดท้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับบ้านกันดีโยนั่งลง คอย นั่งลง แบบว่าคนมากันเยอะมากเลยอะ่ะ เมื่อกี้ยังไม่มีไม่ค่อยมีรถนะ แต่ตอนนี้ มีคนเยอะมาก เดี๋ยวก็ ยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรค่าแก่การมาเช็คอินค่ะ ดูสิครับ อะไรดำๆอยู่ มันร้อนแน่เลย แต่ตอนนี้เราก็น่าจะนั่งมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ตกนะ หิวแล้วครับตอนนี้กำลังจะกิน พี่หิวยัง เออใช่ไหม เดี๋ยวจะนั่งกินนะ
ไม่กินไม่เกรงใจตัวนอน
นี่เราก็ไม่รู้นะว่ามันกินซูชิเป็นแบบไม่รู้ข้าวกันดีกว่าค่ะ ว้า
ทำเลยไป
หมามีมารยาทด้วย ก็ค่อยกินโอ้โหเป็นหมาที่สุภาพเรียบร้อยไม่กินหนึ่งคำด้วยนะแบ่งเป็นสองคำ
กันเลยคุย
เดี๋ยวรอก่อน
ยังเหลือ
จะหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ลูกก็ได้ไหมไม่รู้เออ เอาเอากิน
วิ ไอ้นี่มันมองทำมันมองกูมานอนก่อนทำไมกูได้ทีหลังวะ เฮ้ยตัวนี้ไม่พร่ำทำเพลง
อ๋อแค่นั้นแหละ
ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกทมกันแล้วนะคะ ก็ยังไงถ้า one day trip ที่ราชบุรีถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมอย่า เอ้ยทุยอย่า <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้นะคะ ว่ารอบหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ ติ๊งเหน่งเองจ้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย